ประโยชน์หรือความสำคัญของการตัดแต่งกิ่งนะเราถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำสวนลำไยเลยนะครับ เพราะว่าพอเราตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยประโยชน์ที่ได้อันแรกก็คือจะมีการกระตุ้นให้ลำไยแตกใบได้เร็วขึ้น เพราะถ้าลำไยแตกใบได้เร็วขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์แสงหาอาหารได้มาเลี้ยงต้นได้ หรือว่าสะสมไว้สำหรับการออกดอกติดผลในฤดูกาลถัดไป แล้วก็การแตกใบครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยก็จะตามมาเร็วด้วยนะครับอันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองเนี่ยลดความสูงของทรงพุ่มนะครับ โดยเฉพาะการตัดแต่งกิ่งทรงเปิดกลางพุ่ม หรือทรงฝาชีหงายเนี่ยมันจะลดความสูง เพราะลดความสูงเนี่ยมันก็จะสะดวกต่อการเก็บเกี่ยวนะครับ สะดวกต่อการจัดการต่างๆ แล้วนอกจากนี้แล้วเวลาเราตัดแต่งกิ่งนะครับ ทรงพุ่มก็จะโปร่งนะแสงส่องได้ทั้งตรงกลางพุ่มแล้วก็รอบๆทรงพุ่ม ก็จะทำให้ลดการระบาดของโรคและก็แมลง และที่สำคัญสุดนะโดยรวมก็คือตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยทำให้คุณภาพโดยรวมของลำไยเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าเราจะลดปริมาณของกิ่งลำไยปริมาณผลผลิตต่อต้นลำไยนะไม่ให้เยอะเกินไปนะครับ ต้นสามารถที่จะเลี้ยงได้นี่คือประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งครับ สำหรับรูปแบบหรือรูปทรงของการตัดแต่งกิ่งลำไยนะจริงๆแล้วมีหลายรูปทรงนะครับ จริงๆอาจจะไม่มีรูปทรงใดที่ดีที่สุดนะแต่ว่ารูปทรงไหนจะเหมาะสำหรับสวนของเกษตรกรอยากให้เอาไปปรับใช้นะครับ รูปทรงเดิมของลำไยนะครับเขาจะเป็นทรงพุ่มทึบแล้วก็เป็นทรงครึ่งวงกลม ทีนี้ผมอยากจะเริ่มจากทรงแรกก่อน ทรงแรกเนี่ยจะเป็นทรงเปิดกลางพุ่ม ทรงเปิดกลางพุ่มเนี่ยชื่อเขาบอกทรงเปิดกลางพุ่มนะทำไงฮะเราก็เดินเข้าไปที่โคนต้นลำไย แล้วก็แหงนขึ้นไปตรงกลางสุดของทรงพุ่มนะเราจะตัดออก อาจจะตัดออก สองถึงสี่ กิ่ง ให้แสงเนี่ยส่องเข้ามา แล้วหลังจากนั้นก็ไปตัดกิ่งรอบๆทรงพุ่ม ให้แสงเนี่ยทะลุเข้ามา พูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยก็แสงจากตอนเช้าก็จะทะลุจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก ถ้าตอนบ่ายก็ทะลุจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก กิ่งที่เราจะตัดก็จะเป็นกิ่งที่ชี้ผิดทิศทาง กิ่งที่ซ้อนทับกัน กิ่งที่เป็นโรค แล้วก็แมลงนะครับ ยึดหลักให้มันโปร่งนะ บางคนก็ตัดคล้ายๆรูปตะกร้อนะ ทุกคนคงจะเคยเห็นลูกตะกร้อนะ ก็จะเห็นเป็นเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง การตัดทรงนี้นะครับ ข้อดีก็คือมันจะลดความสูงของต้น ก็สะดวกต่อการเก็บเกี่ยว แล้วคุณภาพผลผลิตก็ดี แล้วที่สำคัญนะอยากขีดเส้นใต้ก็คือผลผลิตไม่ได้ลดลงเลยที่เราทดลองนะสำหรับทรงนี้ก็เป็นทรงทั่วไปที่เกษตรกรนิยมทำกัน อันนี้ก็เป็นรูปทรงแรกนะครับ ทรงที่สองนะครับเป็นทรงที่ผมคิดขึ้นมาก็คือทรงฝาชีหงาย ความจริงเราไปได้แนวคิดจากการตัดแต่งกิ่งลิ้นจี่ของเกษตรกรนะทรงฝาชีหงายเนี่ยฝาชีที่ครอบกับข้าวเนี่ยนะครับ เราครอบอย่างนี้แล้วเราหงายขึ้น ทรงนี้ข้อดีก็คือจะควบคุมความสูงได้ดีที่สุด แล้วก็ ผลผลิตมีคุณภาพดีที่สุด แต่จุดอ่อนของทรงนี้หรือข้อจำกัดของทรงนี้ก็คือผลผลิตต่อต้นลดลง เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็อาจจะปลูกระยะชิดเพื่อให้มันมีจำนวนต้นต่อไร่สูง ทรงนี้เหมาะสำหรับลำไยระยะชิดนะฮะ แล้วข้อสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือต้องระวังเรื่องของเปลือกแตก ถ้าเราจะตัดทรงนี้ผมแนะนำเลยนะว่าเราควรตัดในฤดูฝน แล้วตัดกับต้นที่มีอายุน้อยๆเราตัดยังไงวิธีวิธีการตัดรูปทรงฝาชีหงาย อันแรกก็คือเราไปดูกิ่งที่มันทำมุมเกิน สี่สิบห้า องศาเนี่ยเราออกนะครับเอามือกลางนี้ก็ได้นะครับนะหมุนหมุนหมุนไปกิ่งที่อยู่ข้างล่างเอาไว้ กิ่งที่อยู่ด้านบนเนี่ยเอาออก แล้วพอเราตัดเนี่ยหลังจากนั้นประมาณสักเดือนเดือนกว่าเนี่ยเขาก็จะมีการแตกกิ่งกระโดงเกิดขึ้นตามลำต้น หรือตามกิ่งที่เจริญในแนวนอน แล้วกิ่งกระโดงตรงนี้จะมีกิ่งที่มีขนาดใหญ่มากเลยก็กิ่งกระโดงนี่ห้าเดือนถึงหกเดือนเนี่ยสามารถบังคับให้ออกดอกได้ และที่สำคัญก็คือคุณภาพผลผลิตเนี่ยดีสุดเลย แล้วพอหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเราพอออกดอกติดผลแล้วเนี่ยเราจะควบคุมความสูงให้มีความสูงเท่าเดิมเนี่ยเราจะตัดให้เหลือตอตัดให้เหลือตอไว้หลังเก็บเกี่ยวแล้วนะนะครับ และตอเนี่ยก็จะแตกออกมาเป็นยอดใหม่ออกมาพอมันแตกออกมาสักสามครั้งเราก็บังคับให้ออกดอกพอเก็บเกี่ยวแล้วก็ตัดทำวนไปวนมาความสูงเนี่ยจะเท่ากับความสูงที่ดับที่เราคุมไว้ทรงนี้ถือว่าเป็นการตัดแต่งกิ่งแบบหนักเลยนะครับบางคนเรียกว่าทรงใจหายทรงฝาชีหายเนี่ยนะเพราะว่าตัดออกเยอะมากเลย อีกรูปทรงหนึ่งนะครับอีกรูปทรงหนึ่งที่มีการตัดแต่นี่เขาออกแบบสำหรับการใช้เครื่องมือนะครับก็คือทรงสี่เหลี่ยมเราจะปาดด้านบนด้านข้างสำหรับด้านบนเนี่ยเราก็กำหนดความสูง โดยเราจะตัดปลายกิ่งเนี่ยไม่ให้มันลึกเกินสามสิบเซนนะถ้ามันลึกเกินสามสิบเซนในการออกดอกจะจะยากขึ้นเพราะฉะนั้นเอาไม้ไปทาบแล้วก็ปาดบนปาดด้านข้างพูดง่ายๆทุกยอดของลำไยเนี่ยมันจะถูกตัดออกหมดเลยทรงนี้มีข้อดีก็คือมีพื้นที่การออกผลเนี่ยเยอะสุดเลยเท่าที่เราเก็บข้อมูลมาแต่ความยากของมันก็คือเราต้องไปตัดทุกยอดอันนี้เขาออกแบบไว้สำหรับการใช้เครื่องมือนะโดยเฉพาะเครื่องตัดแต่งกิ่ง ส่วนรูปทรงอื่นๆในเกษตรกรอาจจะไปยุกเอาก็ได้นะครับอาจจะไปยุกก็คือรูปทรงที่หนึ่ง สอง สามที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะเอาไปผสมผสานกันก็ได้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่หลักการของการตัดแต่งกิ่งโดยสรุปนะก็คือหนึ่งลดความสูงลงมาอันที่สองทำให้ทรงพุ่มโปร่งแล้วก็ให้ทรงพุ่มสมดุลอันนี้ก็เป็นหลักการในการตัดแต่งกิ่งนะเกษตรกรก็ลองไปประยุกต์ใช้กับสวนตัวเองนะครับการพิจารณาเลือกทรงพุ่มนะอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะก็คือเราต้องประยุกต์เข้ากับสวนของตัวเองแล้วก็ดูวัตถุประสงค์ของตัวเองอาจจะตัดหนักกลางเบาถ้าเป็นตัดแบบเบาเนี่ยก็คือเล็มเอากิ่งที่อยู่ในทรงพุ่มที่ไม่รับแสงออกอันนี้ก็ถือว่าเบาส่วนถัดมาเป็นกลางเนี่ยก็คือเอาเปิดกลางพุ่มนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดแต่งกิ่งแบบตัดกลางไม่ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปส่วนการตัดหนักเนี่ยก็อย่างเช่นทรงฝาชีหงายหรือจะตัดปลาย กิ่งให้มันลึกนะบางคนก็เรียกทำสาวลำไยนะต้นใหญ่ๆที่มันโทรมนะก็ตัดนะให้สูงจากพื้นประมาณสักสองเมตรสองเมตรครึ่งเนี่ยแล้วก็ตัดแต่ถ้าตัดแบบนี้นะครับมันจะเว้นปีอาจจะให้ผลผลิตในปีที่สองนู่นหรือบางคนอาจจะประยุกต์การตัดหนักแบบนี้นะตัดตรงปลายกิ่งให้ลึกเกินสามสิบเซนนะเพื่อไม่ให้เขาออกในฤดูพอเขาได้รับอากาศหนาวเย็นนะต้นที่มีความพร้อมต้นที่ตัดไม่ลึกเนี่ยจะออกดอกส่วนต้นที่ตัดลึกเนี่ยจากที่เราศึกษานะลึกเกินสามสิบเซนเนี่ยนะการออกดอกในฤดูจะยากเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบ่งสวนลำไยทำทำในฤดูทำนอกฤดูถ้านอกฤดูต้องไปเตรียมการตัดแต่งกิ่งให้หนักเลยเพื่อให้มันเว้นไปในปีถัดไปอันนี้ก็เป็นวิธีการตัดเบากลางหนักเกษตรกรก็เลือกตามวัตถุประสงค์ของตัวเองแล้วก็เลือกดูว่าเหมาะสมสำหรับต้นลำไยของเราไหมก็อยากให้เกษตรกรได้พิจารณาดูตรงนี้นะครับ การทำลำไยคุณภาพนะครับการปฏิบัติที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดแต่งช่อผลก็ถือว่าเป็นหลักสำคัญของการทำลำไยคุณภาพในกรณีที่ลำไยติดดกเนี่ยนะครับนะหลายคนตอนแรกที่ลำไยติดผลดกเนี่ยจะดีใจเพราะเห็นผลผลิตเนี่ยเยอะนะครับแต่สุดท้ายแล้วปรากฏว่าต้นลำไยที่ติดผลดกเนี่ยเปลือกจะบางลูกเล็กผลแตกผลร่วงเกิดความเสียหายเยอะเลยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าประสิทธิภาพของใบนะครับที่มีอยู่นะครับเขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงอาหารได้เพียงพอกับการที่ลำไยติดผลดกคือมันเกินไปอ่ะเขาเรียกว่า overload เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือต้องลดปริมาณความดกลงหรือลดปริมาณผลลงความจริงเนี่ยเราก็อยากจะหาแนวทางในการศึกษาวิจัยนะถ้ามันดกเนี่ยเราอยากให้มันโตทั้งหมดเลยก็พยายามลองหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมนเนี่ยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จผมก็เชื่อว่าเกษตรกรหลายที่ก็ทำแบบนี้แล้วก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่ที่สำเร็จก็คือพอเห็นเขาดกแล้วตัดแต่งช่อผลเนี่ยนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยทีนี้สำคัญก็คือเราจะตัดช่อหรือไม่ตัดช่อเนี่ยเราต้องมีการประเมินความดกนะครับ ความดกของลำไยเนี่ยจะมีสองแบบมันจะมีดกพวกความถี่ก็คือยอดเนี่ยถี่ติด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 กันเลยทรงพุ่มทึบเลยนะแล้วติดผลพอดีพอดีสี่ห้าสิบผลต่อช่อแต่ว่าจำนวนช่อมันเยอะต่อต้นนะนะพูดง่ายๆแทบจะไม่มีช่องไฟคำว่าช่องไฟหมายว่าช่องว่างระหว่างช่อช่อที่หนึ่งช่อที่สองอะไรเงี้ยที่มันห่างยังไงเขาเรียกว่าช่องไฟช่องไฟแทบจะไม่เห็นเลยถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราคาดการณ์ได้เลยว่าถ้าเป็นแบบนี้โอกาสที่ลำไยจะได้ผลเกรด เอ เอ เนี่ยจะน้อยอันนี้คือดกแบบแรกดกแบบที่สองก็คือทรงพุ่มอาจจะโปร่งแต่ช่อเนี่ยยาวช่อหนึ่งเนี่ยจำนวนการติดผลเนี่ยร้อยกว่าผลต่อช่อบางทีถึงสองร้อยผลต่อช่ออันนี้ถ้าติดเต็มต้นก็ไม่โตเหมือนกันยกเว้นถ้าเขาติดครึ่งต้นเนี่ยอันนี้ก็ค่อยมาพิจารณาอีกทีอาจจะไม่ตัดหรือตัดนิดหน่อยก็ได้ทีนี้พอเราประเมินเห็นว่าเขาดกแล้วนะครับเราก็จะ มาตัดแต่ง ทีนี้ว่าที่ไหนตัดแต่งช่อผลบ้างนะพูดง่ายๆก็คือที่จันทบุรีเนี่ยสวนเกษตรกรเนี่ยที่เป็นมืออาชีพเลยนะเขาตัดกันหมดเลยนี่ที่สมุทรสาครผมลองถามดูนะครับร้อยคนตัดทั้งร้อยคนเลยเขาจะมีทีมในการตัดช่อผล ทีนี้ทางภาคเหนือเนี่ยอาจจะเกิดความเสียดาย ผมเข้าใจเกษตรกรเลย อุตส่าห์ติดผลมาแล้วไม่ต้องมาตัด เพราะฉะนั้นผมเคยคุยว่าเสียดายกับเสียหายเนี่ยอยู่ใกล้กัน ถ้าเกษตรกรเสียดายความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอน แล้วหลายคนบอกว่าถ้าตัดแล้วผลผลิตจะลดลง เดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายนะว่าตัดแล้วดียังไงนะ ไม่ลดลงแน่นอน เดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้าย ทีนี้ถ้าเราจะตัดตัดช่วงไหนดี ช่วงเวลาในการตัดเนี่ยสำคัญ ถ้าดูขนาดผลเนี่ยเอาเท่ากับเมล็ดถั่วเหลืองเนี่ยนะครับตัดไประยะที่เหมาะสม ถ้าเป็นลำไยในฤดูของภาคเหนือเนี่ยก็จะตั้งแต่ในช่วงกลางเดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภา ถ้าเป็นที่สมุทรสาครเนี่ยเขาใช้เวลาสักสี่เดือนหลังจากที่ติดผลก็จะจะตัดนะครับ ทีนี้การตัดเนี่ยนะครับมันจะมีตัดหลายรูปแบบ รูปแบบแรกนะครับสำหรับประเมินความดกด้วยความถี่เนี่ยเราจะเอาออกเป็นช่อเลย ช่อเล็กๆตัดออกก่อน แล้วพอตัดแล้วเนี่ยก็ให้ดูช่องไฟ ช่องไฟเนี่ยให้กว้างประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนท่านต้องดูความสมบูรณ์ของต้นด้วย ถ้าต้นสมบูรณ์มากก็อาจจะตัดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต้นไม่สมบูรณ์เนี่ยตัดออกให้เยอะเลย อันนี้เป็นรูปแบบแรก รูปแบบแบบนี้เนี่ยจะง่ายตัดคือมันออกทั้งช่อเลย แล้วก็เร็วด้วย กับรูปแบบที่สองเนี่ยอันนี้ดกด้วยเขาเรียกด้วยจำนวนผลต่อต่อช่อเยอะ อันนี้เราไอ้ต้องตัดกิ่งแขนงของช่อดอกด้านข้างมั่งแล้วไอ้ตัดตรงกลางมั่งนะให้เหลือ ห้าสิบถึงหกสิบ ผลต่อช่อสำหรับรูปแบบนี้ที่ตัดให้เหลือ หกสิบ ผล ห้าสิบหกสิบ ผลต่อช่อเนี่ยถ้าช่อไหนมันอยู่ใกล้กันก็เอาออกให้มีช่องไฟด้วย ก็บางคนตัดสองรูปแบบเลย ตัดทั้งเอาผลออกไปหรือตัดช่อดอกออกไปนะครับก็ผสมผสานกันไป ทีนี้อยากจะสรุปนะครับว่าตัดแต่งช่อผลมีประโยชน์อะไรบ้าง อันแรกที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็คือ ลูกโตขึ้น ลูกใหญ่ขึ้น ได้เกรด เอ เอ เนี่ยเพิ่มขึ้น อันที่สองผลผลิตก็เสียหายน้อยนะร่วงลูกร่วงลูกแตกเนี่ยก็น้อยเอ่อถ้าเทียบกับต้นที่เราไม่ตัดเนี่ยนะต้นที่เราไม่ตัดเนี่ยหนึ่งลูกเล็กสองผลแตกผลร่วง สุดท้ายแล้วพอมาเก็บพอเก็บตัวเลขเลยครับปรากฏว่าน้ำหนักใกล้เคียงกันเลยและที่สำคัญก็คือเกษตรกรพอเราขายผลผลิตที่มีคุณภาพเนี่ยนะได้ราคาดีกว่าต้นที่ผลผลิตที่ลูกเล็กหรือด้อยคุณภาพ บางทีต่างกัน สองถึงห้า เท่าที่เราเก็บข้อมูล เราทำลำไยคุณภาพเนี่ยนะเรามีช่องทางในการจำหน่ายเนี่ยหลายช่องทาง ไม่ว่าจะทำเป็นสดใส่ตะกร้า หรือมัดเป็นพวงนะหรือถ้าเราไม่มีตลาดสุดท้ายเป็นลูดร่วง เราก็มีเกรด เอ เอ เยอะกว่าลำไยที่ลูกเล็กอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญอยากให้เกษตรกรได้ลองนะครับ ไม่เชื่อบางคนบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ของเราเราบอกว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์อยากให้เกษตรกรได้เอาไปลองทำนะครับสำคัญจริงๆนะครับ